ปันผล กำไรหุ้นเมกา ต้องจ่ายไทยเพิ่มไหม ดูตัวอย่างนี้ จาก EP 2 เงินได้สุทธิจากเงินเดือน 311,000 บาท ถ้าปีนี้มียอดก่อนหักปันผลจากต่างประเทศอยู่ที่ 10,000 บาท และกำไรจากการขายหุ้น 20,000 บาท เงินได้สุทธิรวม 341,000 บาท ให้คิดขั้นบันไดจาก 341,000 บาท 150,000 ถึง 300,000 ขั้นนี้คิด 5% 150,000 คูณ 5% เท่ากับ 7,500 บาท 300,000 ถึง 341,000 ขั้นนี้คิด 10% 41,000 คูณ 10% เท่ากับ 4,100 บาท ภาษีไทยรวมก่อนเครดิตเท่ากับ 11,600 บาท ต่อไปหักเครดิต จำกฎ 2 ข้อนี้ไว้ 1. ไทยคิดจากยอดปันผลก่อนหัก 2. เอาเครดิต 15% ที่ US หักไว้มาหักออก แต่หักได้ไม่เกินภาษีไทยของก้อนปันผลนั้น ตัวอย่างนี้ ปันผล 10,000 หักไทย 10% เท่ากับ 1,000 บาท เท่ากับหักเครดิตได้ 1,000 ภาษีสุทธิที่ต้องจ่ายเท่ากับ 11,600 ลบ 1,000 เท่ากับ 10,600 บาท ต่อไปเป็น EP 4 ด้านมืดของภาษี กดติดตามไว้และอย่าลืมไปดู